สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านหนองขุ่นมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก โรงเรียนบ้านหนองขุ่นมิตรภาพตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่ง ตำบลหนองขุ่น อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท ศูนย์ประสานงานทางการศึกษาวัดสิงห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท โรงเรียนบ้านหนองขุ่นมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก เปิดการทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน บุคลากร สิบห้า คน ผู้บริหาร สอง คน ซึ่งมีดิฉันนางสาวจำเนียรนุ้ยปี เป็นผู้บริหารสถานศึกษา
สวัสดีค่ะ กรองสุนทรีมุงคุณรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองขุ่นมิตรภาพที่หนึ่งร้อยสามสิบหกโรงเรียนบ้านหนองขุ่นของเรานะคะ นอกจากมีการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางแล้วนะคะ ยังมีการจัดกิจกรรมนะคะ เพื่อที่จะส่งเสริมสนองนโยบายนะคะ ของกระทรวงศึกษาธิการที่ว่าเรียนดีมีความสุขค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ยังน้อมนำพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบ สู่การปฏิบัตินะคะ ในด้านของการมีงานทำมีอาชีพ มีการฝึกทักษะกระบวนการต่างๆนะคะ ให้กับนักเรียนในทุกๆระดับชั้นค่ะสำหรับกิจกรรมตัวอย่างที่นำมานำเสนอในวันนี้นะคะ ก็คือกิจกรรมการทำพิมพ์เสนน้ำค่ะ ในส่วนของกิจกรรมการทำพิมพ์เสนน้ำนะคะ จะทำให้นักเรียนเนี่ยได้ฝึกทักษะและก็กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ตามหลักสูตร และก็รายวิชาวิทยาศาสตร์ที่ได้เรียนในชั้นเรียนด้วยค่ะ และก็เป็นการสร้างรายได้เสริมนะคะ ให้กับนักเรียน และก็ต่อยอดสู่การเป็นอาชีพในอนาคตด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุปตาสุรชาติ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงสิริยากรเสมาเพชร สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงปศิตาเสือแก้ว
วันนี้จะมานำเสนอพิมเสน
วิธีทำนะคะ เริ่มจากการเตรียมพิมเสน หนึ่งร้อย กรัม การบูรหนึ่งร้อย กรัม เมนทอล สามร้อย กรัม นำพิมเสน การบูร เมนทอล และน้ำมันยูคาลิปตัส มาผสมใส่ขวดน้ำพลาสติกที่เตรียมไว้ จากนั้นปิดฝาขวดพลาสติก เขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน จนส่วนผสมละลายเป็นน้ำใสๆ เทพิมเสนน้ำใส่บีกเกอร์ เพื่อเตรียมผสมสีเพื่อความสวยงาม เทพิมเสนน้ำใส่ขวดภาชนะที่เตรียมไว้ และทำการปิดฝาขวด ปิดฉลากบนผลิตภัณฑ์เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ
กับผมนายชำนาญหรบันครูโรงเรียนบ้านหนองขุ่นมิตรภาพที่หนึ่งร้อยสามสิบหกครับ วันนี้จะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์โรงเรียนครับก็คือพิมเสนน้ำครับ สาเหตุนะครับที่ทางโรงเรียนนะครับได้จัดทำพิมเสนน้ำขึ้นมานะครับเนื่องด้วยว่าจังหวัดชัยนาทนะครับในช่วงที่เป็นฤดูร้อนอากาศนะครับมีอุณหภูมิที่สูงนะครับทำให้เกิดอาการวิงเวียนศีรษะนะครับตามมาด้วยครับโรงเรียนจึงเลยเห็นปัญหาในส่วนนี้นะครับจึงได้สร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมาครับเพื่อช่วยลดปัญหาในส่วนนี้ โดยนะครับตัวของผมนะครับได้ทำการให้ความรู้นักเรียนนะครับตั้งแต่ วัสดุอุปกรณ์นะครับที่ใช้ในการทำนะครับส่วนประกอบต่างๆนะครับสำหรับในการทำวิธีการทำรวมไปถึงขั้นตอนในการบรรจุเป็นผลิตภัณฑ์ครับเพื่อที่หวังว่าในอนาคตนะครับนักเรียนจะสามารถนำความรู้นะครับในส่วนนี้ไปใช้ในการต่อยอดและประกอบอาชีพในอนาคตได้ครับ
กิจกรรมพิมเสนน้ำ ทำให้หนูสนุกกับการเรียนวิทยาศาสตร์ และสามารถต่อยอดสู่อาชีพในอนาคตได้ค่ะ พิมเสนน้ำโรงเรียนบ้านหนองขุ่นมิตรภาพที่หนึ่งร้อยสามสิบหก